ต่อไปเราจะมาฝึกหาคำตอบการหารจากโจทย์ในใบงานกันดูนะคะ คุณครูจะสอนวิธีช่วยหาคำตอบง่ายๆโดยใช้การสร้างรูปค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากโจทย์แรกกันเลยนะคะ 15 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่จำนวน 15 หาร 3 ตามความหมายของการหารแบบแบ่งเท่ากันอย่างที่เราได้เรียนไปแล้วนั้นมีความหมายว่าอย่างไรคะ ค่ะ
15แบ่งเป็น3หมู่ได้หมู่ละเท่าไหร่คะ
ดีมากค่ะ ทีนี้เรามาลองใช้ภาพช่วยหาคำตอบกันดูนะคะ คุณครูจะเขียนวงกลม 3 วงแทนจำนวนหมู่นะคะ นักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าเราจะต้องเขียนจำนวนหมู่ก่อนแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ต้องมาเขียนจำนวนในหมู่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าในแต่ละหมู่นั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องทำแบบนี้ค่ะ เราจะต้องเขียนภาพแทนจำนวนลงไปในทีละหมู่ หมู่ละ1ภาพจนครบจำนวน 15 แบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองช่วยคุณครูนับพร้อมๆกันนะคะ และจากภาพนี้เราก็จะทราบแล้วนะคะว่าจำนวน 15 หารด้วย 3 หรือจำนวน 15 แบ่งออกเป็น 3 หมู่ จะได้ผลหารหมู่ละเท่าไหร่นะคะ ทีนี้น้องฝ้ายลองช่วยคุณครูสิคะนับภาพในแต่ละวงว่ามีจำนวนเท่าไหร่และมีจำนวนเท่ากันหรือเปล่าค่ะ
5เท่ากันค่ะ
ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 5 นะคะ ทีนี้นักเรียนทุกคนลองทำแบบฝึกหัดในใบงานดูนะคะ โดยให้ใช้วิธีการเขียนรูปเพื่อช่วยหาคำตอบค่ะ เรามาฝึกการหาคำตอบการหารจากโจทย์ในใบงานกันดูนะคะ โดยเราจะใช้วิธีช่วยหาคำตอบโดยการสร้างรูปค่ะ เรามาดูตัวอย่างจากโจทย์แรกกันเลยนะคะ 15 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่ จำนวน 15 หาร 5 ในความหมายของการหารแบบหักออกครั้งละเท่ากัน แบบที่เราได้เรียนกันมาแล้วนั้นมีความหมายว่าอย่างไรคะนักเรียน ค่ะ
15หักออกครั้งละ5ได้กี่ครั้งค่ะ
ดีมากค่ะ ทีนี้เราลองมาช่วยหาคำตอบโดยการสร้างรูปกันดูนะคะ คุณครูจะทำแบบนี้ค่ะ คุณครูจะเขียนจำนวนทั้งหมดคือจำนวน 15 ก่อน นักเรียนต้องจำไว้นะคะว่าเราจะต้องเขียนจำนวนทั้งหมดก่อนแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องเขียนวงกลมล้อมภาพเพื่อจัดของออกเป็นหมู่นะคะจำนวนหมู่ละ 5 ภาพแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะทราบได้แล้วนะคะว่าเมื่อเราหักของออกครั้งละ 5 เราจะหักได้ทั้งหมดจำนวนกี่ครั้งนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูนับค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 3 นั่นเองนะคะ ตอนนี้นักเรียนทุกคนลองทำโจทย์ในใบงานดูนะคะ โดยใช้วิธีการสร้างรูปเพื่อหาคำตอบค่ะ นักเรียนคะ เรายังมีวิธีที่จะช่วยให้เราหาคำตอบได้ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการหาจากเส้นจำนวนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจากโจทย์ในข้อแรกกันเลยนะคะ 12 หาร 2 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าการหารนั่นก็คือการแบ่งหรือการหักจำนวนออกครั้งละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถใช้เส้นจำนวนมาเพื่อช่วยเราหาคำตอบนี้ได้ค่ะ เราจะต้องเริ่มจากการลากโยงเส้นจำนวนไปให้ได้เท่ากับจำนวนของตัวตั้ง แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะโยงเส้นนะคะ เพื่อแบ่งหรือหักจำนวน 12 นี้ออกครั้งละเท่าๆกันค่ะ จากโจทย์นี้นะคะ คุณครูจะต้องเขียนเส้นจำนวนเพื่อแบ่งหรือหักออกครั้งละเท่าไหร่คะนักเรียน
2ค่ะ
ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเขียนเส้นจำนวนยาวช่วงละ2นะคะ เพื่อย้อนกลับมาแบ่งหรือหักจำนวนออกเท่าๆกันครั้งละ2แบบนี้ค่ะ และจากเส้นจำนวนที่คุณครูเขียนเสร็จแล้วนี้นะคะ เราก็จะทราบแล้วว่าจำนวน 12 หาร 2 ได้คำตอบหรือผลหารเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยให้นักเรียนดูจากจำนวนช่วงที่คุณครูเขียนแบ่งหรือหักออกครั้งละเท่าๆกันค่ะ น้องเติร์กลองช่วยนับจำนวนดูสิคะ แล้วก็บอกครูว่าได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่
6ครับ
ดีมากค่ะ ตอนนี้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดในใบงานดูนะคะ โดยใช้เส้นจำนวนมาเพื่อช่วยหาคำตอบค่ะ